Olight Promotion กรกฎาคม 2025 นี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่เปิดตัวในช่วงกรกฎาคมนี้นะครับ Olight Oclip Pro นะครับ Versatile Clip on Light with Three Light Sources ไฟฉายที่ใช้งานได้ยืดหยุ่นนะครับ แล้วก็มีแหล่งกำเนิดแสงถึง 3 แบบด้วยกันให้เลือกใช้งานนะครับ ผมได้รีวิว Oclip Oclip Pro และ Oclip Ultra ไปแล้วนะครับ แล้วก็คิดว่าในอนาคต ไม่ว่าจะเป็นปี 2025 นี้หรือ 2026 ปีหน้าอาจจะมีสี หรือว่ามีโมเดลอื่นๆที่น่าสนใจโผล่มาอีกนะครับสำหรับช่วงเดือนกรกฎาคมนี้จะมีโปรโมชั่นนะครับจัดขึ้น วันเวลานะครับเริ่มต้นแล้วก็สิ้นสุดเนี่ยผมจะให้ไว้ใต้คลิปที่ description และ pin comment อีกครั้งหนึ่งเผื่อว่าเพื่อนๆพี่ๆจะสนใจจะซื้อเลือกซื้อกันก็กดเข้าไปดูข้างใต้คลิปนะครับ แล้วก็ผมจะมี Link ให้ด้วยนะครับ ก็กดผ่าน Link เข้าไปได้เลย มันจะพาไปที่แอปพลิเคชัน เพื่อดาวน์โหลดแอป แล้วก็จากนั้นก็ซื้อผ่านแอปพลิเคชันได้เลย ซึ่งตัวแอปเองเนี่ย นอกจากจะเป็นแอปพลิเคชันสำหรับสั่งซื้อแล้วนะครับมอนิเตอร์กิจกรรมแล้วเนี่ย ก็ยังเป็นแอปพลิเคชันที่ไว้ควบคุม control ไฟฉายบางรุ่นของ Olight ที่มี Bluetooth Control ได้ด้วยอีกนะครับผม ราคาเต็มเจ้าตัวนี้นะครับอยู่ที่ 1,360 บาทนะครับ แต่ว่าตัวของ body เขาก็จะมีสีหลากหลายลายหลายแบบนะครับ แล้วก็ ในรุ่นธรรมดา 1,360 เนาะช่วงโปรรู้สึกจะลด 20%มั้งเหลือ 1,088 บาท ลดไป 200 กว่าบาทเกือบ 300 เลยนะครับ ตัวนี้ก็มีชื่อรุ่นว่า Oclip Pro Ancient Script นะครับ ก็คือเป็น ตัวอักขระโบราณแบบนี้นะครับ น่าจะเป็นภาษาจีนโบราณมั้งหน้ากล่องก็เป็นกล่องขาวแล้วก็เป็นหน้าตาของเจ้าไฟฉายของเราข้างในนะครับ เดี๋ยวเราลองมาแกะดูข้างในกันเลยว่าเป็นยังไงครับผม ภายในกล่องนะครับก็จะประกอบไปด้วยตัวไฟฉาย ซึ่งเจ้าไฟฉายตัวนี้เป็นไฟฉาย hands-free ใช้เหน็บกับปกเสื้อนะครับหรือว่ากระเป๋าก็ได้ แล้วก็ที่สำคัญคือเขาเป็นแบตเตอรี่แบบ built-in rechargeable ก็คือชาร์จในแบตฝังในนะครับ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นคำแนะนำว่าเมื่อปลดล็อกนะครับให้กด สวิตช์นะครับประมาณ 2 วินาทีมันจะ เข้าสู่โหมด unlock ก็คือปลดล็อกใช้งานได้ มีการชาร์จผ่าน USB นะครับอยู่ด้านข้างเครื่อง แล้วก็ปุ่มจะมี indicator บอกระดับพลังงานที่เหลืออยู่โดยสีแดงกระพริบตั้งแต่ ตอนชาร์จนะครับ0ถึง95%แล้วก็เขียวตั้งแต่ 95ถึง100%นะครับ ก็แล้วแต่ว่าอุปกรณ์ชาร์จจะเป็นยังไง ในนี้จะมีสายชาร์จ USB Type A ไป C มาให้ 1 อัน ใครใช้ Android หรือว่า iOS นะครับที่เป็น 15 ซีรีส์ขึ้นมา 16 17 อะไรพวกนี้ ปีนี้ก็ 2025 เดือนกันยาก็น่าจะเปิด iPhone 17 แล้วนะครับ ผมใช้ iPhone 16 Pro Max อยู่ มีคู่มือแนะนำการใช้งานแล้วก็ตัวไฟฉายนะครับ เรามาดูกันเลยนะ แกะออกมาเราก็จะเห็นว่าตัว body ของเขาจะเป็น ไฟฉายตัวที่ดูไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะครับ อยู่ในฝ่ามือก็ตัวประมาณแค่นี้เอง นะครับ ถือว่าเป็นขนาดที่ พอฟัดพอเหวี่ยงนะครับ ไม่ได้ใหญ่จนรู้สึกว่าเกะกะน่ารำคาญ แล้วก็ไม่ได้เล็กจนรู้สึกว่าเล็กจนดูไม่น่าใช้อะไรขนาดนั้นนะครับ ก็ ตัว body รุ่นนี้ยังคงผลิตด้วยอลูมิเนียมอลลอยนะครับ ไม่ได้ใช้ OAL หรือ Olight Aluminum Alloy แบบในรุ่น Ultra ที่ใช้นะครับ แล้วก็ตัว body แม้ว่าจะดูคล้ายๆกับทองเหลืองหรือว่าบรอนซ์นะครับสำริดหรือว่าทองเหลือง brass เนี่ย แต่ว่าตัวเขายังคงเป็นอลูมิเนียมอยู่นะครับทำสีออกแนวน้ำตาลแล้วก็จะมีอักขระ สกรีนอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งเป็นตัวหนังสือที่นูนขึ้นมานะครับ ถ้าลองสัมผัสดู เป็นภาษาจีนโบราณ ซึ่งผมอ่านไม่ออกนะครับ ตรงนี้เหมือนมันตัวคนเลยนะ มีหัวมีแขนมีขา นะครับ น่าจะเป็นอักขระแล้วก็เป็นความหมายอะไรสักอย่างหนึ่งที่เขาออกแบบมาเพื่อสื่อถึงกิจกรรม แล้วก็สื่อถึงความต้องการของ บริษัทที่ต้องการสื่อสารกับผู้บริโภคนะครับ ผู้ซื้อหรือผู้ใช้อย่างเราเองนะครับ เราลองมาดูกันที่น้ำหนักนะครับ แล้วก็เดี๋ยววัดขนาดคร่าวๆกันก็แล้วกัน แล้วมาดูสเปคกันนะครับผม น้ำหนักหน่วยกรัมอยู่ที่ 52 กรัมเท่านั้นนะ ก็ถือว่าเป็นขนาดน้ำหนักที่ค่อนข้างคล่องตัวนะครับ เบาเลยตัวเบามาก แล้วก็ขนาดความยาวของเครื่อง นะครับ เมื่อลองวัดคร่าวๆก็อยู่ที่ประมาณ2เศษ1ส่วน4นิ้วนะครับ หรือว่า 2 and quarter inch นะครับ2เศษ1ส่วน4ก็ 2.25 เนาะ ถ้าเป็นเซนก็ประมาณ 5.6 เซนติเมตรนะครับ ไม่ได้ ยาวมาก ความหนาก็ ไม่ถึงนิ้วเลยนะครับ เกือบจะนิ้วหนึ่งนะครับ แล้วก็ความกว้างก็ ประมาณนิ้วหนึ่งนะครับ ถือว่าเป็นไฟฉายที่คล่องตัวมาก ส่วนตัวผมเองผมใช้ Oclip Oclip Pro แล้ว Oclip Ultra อยู่แล้วนะครับ ตัวผมเองนะ ซึ่งก็มันเป็นอุปกรณ์ที่ค่อนข้างที่จะคล่องตัวมากๆนะครับ โดยตัว body เนี่ยจะใช้โลหะผลิตเป็นสี่เหลี่ยมเป็นทรงแท็บเล็ตแบบนี้นะครับ ส่วนด้านหน้าเองเขาก็จะมีตัวเลนส์เป็นกระจกครอบมาอีกทีหนึ่ง ซึ่งขอบที่ยกสูงขึ้นมาเป็นสีดำตรงนี้จะเป็น stainless steel นะครับทำสีดำขึ้นมาเพื่อให้ตัดกับส่วนบริเวณที่เป็นหน้าต่าง window ตรงนี้นะครับ ส่วน LED ที่เราเห็นเนี่ยจะมีประกอบไปด้วย LED 3 ส่วนด้วยกันนะครับ โดยมุมด้านบนตรงนี้นะครับจะเป็น LED ที่ให้แสงกระจายหรือแสงพุ่ง เป็นลักษณะมี dome lens นะครับแล้วเป็น LED ที่มีความเหลืองพร้อมกับโคมที่เป็นลักษณะแบบ หยักๆแบบนี้ ถัดมาตรงกลางข้างล่างตรงนี้นะครับจะเป็น LED ที่ไม่มี dome lens เราจะเห็นว่าตัวหน้า diode emitter เนี่ยมันจะแบนเลย น่าจะให้แสงที่พุ่งแคบนะครับแล้วก็ส่องไกล กับตัว reflector หรือโคมสะท้อนแบบ smooth เรียบ ก็ทำให้มี hotspot ที่เข้มชัดเจน ประกอบกับแสงที่มีลักษณะ LED เล็กนะทำให้แหล่งกำเนิดแสงมีความเล็ก แล้วก็คมชัดมากขึ้น ส่วนด้านบนขวานี้นะครับจะเป็น LED สีแดงนะครับ ซึ่งเป็น auxiliary light นะครับเป็นแสงเสริม ซึ่งแสงแดงเนี่ยก็ใช้งานได้ดีในพื้นที่ที่ไม่ต้องการแสงจ้าจัดนะครับ แล้วก็ไม่ดึงดูดแมลงรวมถึงไม่รบกวนอุปกรณ์ถ่ายภาพและถ่ายวิดีโอกลางคืนด้วย base ด้านในเป็นสีดำทั้งหมดป้องกันการฟุ้งกระจายของแสงเมื่อใช้งานนะครับ ส่วนช่อง USB port อยู่บริเวณด้านข้างของเครื่อง มีช่องปิดด้วยการใช้เล็บหรือว่านิ้วเนี่ยง้างออกมามีสปริงช่วยดันให้อ้าออกด้วยนะครับ ซึ่งตัวแท็บปิดตรงนี้เป็นโลหะนะครับ เป็นอลูมิเนียม ซึ่งก็แข็งแรงเลย ไม่ต้องกลัวมันขาดหรือว่าหลุด พอร์ตนี้ยังปิดเอาไว้เพื่อป้องกันทรายฝุ่นเข้าไปติดนะครับ แต่ว่าการกันน้ำเนี่ยตัวพอร์ตเองก็ทำทรีทเมนต์ภายในทำให้ป้องกันน้ำและฝุ่นได้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะมาบอกอีกทีท้ายคลิปว่าสเปคกันน้ำและฝุ่นเท่าไหร่กันกระแทกเท่าไหร่นะครับ อย่างที่บอกไปว่ารุ่นนี้เป็น edition พิเศษก็คือจะมีอักขระโบราณ ซึ่งชื่อรุ่นก็คือ Ancient Script นะครับ Ancient ก็คือโบราณ แล้วก็ Script ก็คือตัวหนังสืออักขระโบราณนั่นเอง ส่วนด้านข้างเครื่องก็จะมีบอกเป็นโมเดลเป็น Oclip Pro แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นปุ่ม Control กับชื่อยี่ห้อ Olight นะครับ ตัวปุ่ม Control จะแบ่งเป็นปุ่มเลือกโหมดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปุ่มที่สามารถจะเลื่อนเลือกสีของแสงหรือเลือก LED ที่เราจะใช้โดยผลักไปทางด้านหน้าสุด จะเป็นไฟต่ำนะครับ ก็คือเป็นแสงกระจายกว้าง ผลักมาตรงกลางจะเป็นแสงไฟสูงนะครับคือพุ่งไกล แล้วก็ตัว R ด้านหลังก็คือ red สังเกตดูว่าตอนปุ่มผมผลักเนี่ยจะมีไฟสีแดงขึ้นที่ปุ่มแสดงให้เห็นว่าตอนนี้ไฟอยู่ในสถานะล็อกเอาท์ใช้งานไม่ได้นะครับ ก็ต้องจำเป็นต้องกดปลดล็อกก่อน ซึ่งถ้าผมลองกดดู มันก็จะไม่ทำงานนะครับ แต่เพียงแต่ว่าเครื่องเนี่ยมันบอกให้เราทราบว่าแบตเตอรี่ยังไม่หมดมีอยู่นะ แต่มันล็อกนะครับ ส่วนเป็นที่มาของชื่อรุ่นคือ O-Clip เนี่ยก็แน่นอนว่ามันต้องมีส่วนที่มันหนีบได้นะ เพราะคลิปมันแปลว่าหนีบนะครับ ซึ่งด้านหลังของเครื่องเนี่ยก็จะติดตั้งตัวคลิปหรือบานพับที่เป็นลักษณะมีเดือยโลหะขวางพร้อมกับสปริงโหลดข้างในที่เป็นสปริงโลหะ เดาว่าน่าจะเป็นสแตนเลสนะครับ พร้อมกับรูสำหรับร้อย lanyard ซึ่งถ้าใครไม่ต้องการจะถือแบบนี้นะครับ ก็สามารถจะร้อยเชือกหรือว่าร้อยโซ่สร้อยสายสร้อยนะห้อยคอ จะห้อยกุญแจรถกุญแจบ้านก็ยังได้ แล้วก็ตัวมันเองเนี่ยมีลายกันลื่นที่ใช้จับบีบแบบนี้เหมือนไม้หนีบผ้านะครับ แล้วก็ สามารถจะนำไปหนีบกับหมวกนะครับได้ด้วยอย่างเช่น ผมต้องการใช้เป็น hands-free แบบนี้ผมก็เอาตัวคลิปเนี่ย บีบอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็หนีบไปแบบนี้นะครับ จากนั้นก็เปิด control แสงก็จะถูกส่องลงมาข้างล่าง ใช้เป็น hands-free ได้ หรือจะเป็นการหนีบ ข้างบนแบบนี้ก็ได้นะครับ เผื่อว่าเพื่อนๆพี่ๆจะรู้สึกว่าหนีบด้านล่างไม่ต้องการแสงด้านล่าง แต่ต้องการส่องสว่างไปทางด้านบนมากกว่าบนในห้องในอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็หนีบแบบนี้ได้ แต่ปุ่ม control ก็จะอยู่ข้างบน ซึ่งตัวหนีบเนี่ยหนีบแน่นมากๆเลยนะครับ มีลายกันลื่นที่เป็นยางข้างในสองฝั่งหนีบได้แน่นหนามากนะครับ จะหนีบผ้าตากผ้าตากอะไรก็หนีบได้ด้วยนะครับ ที่สำคัญคือตัวเครื่องมันเองเนี่ยด้านหลังของเครื่องเขายังเป็น แม่เหล็กด้วยนะครับ สามารถจะใช้ตัวเครื่องนี้แหละนะครับ แปะหนีบเข้าไปกับวัสดุที่เป็นโลหะได้ด้วยนะครับ อย่างเช่น ผมมี ตัวถังรถนะครับ จักรยานมอเตอร์ไซค์เสีย รถยนต์เสีย หรือจะเป็นเสาโต๊ะนะครับ หรือว่าอะไรก็ได้ที่เป็นวัตถุโลหะสามารถจะวาง ดูดไปได้เลยนะครับ ซึ่งแม่เหล็กเขาก็ค่อนข้างที่จะดูดแรงเลยนะครับ เห็นไหมขนาดว่า เกาะได้แค่ปลายนิดเดียวเองมันยังแบบ เกาะได้แน่นนะครับนี่มีเศษโลหะติดนะครับ ก็ ดูดได้แน่นหนาดีใช้เป็น hands-free นะครับแปะเสาแปะตู้อะไรเงี้ยนะครับ อย่างเช่นรถเสียก็เปิดโหมดกระพริบแล้วไปแปะไว้ท้ายรถนะครับ ก็เตือนคนอื่นได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ คราวนี้ไปดูแสงกันแล้วเดี๋ยวกลับมาดูวิธีสั่งงานชาร์จ แล้วก็ใช้งานกันแล้วมาสรุปกันมาครับผม ไปดูแสงกันเลยครับผม Oclip Pro นะครับ มาดูกันนี่คือแสงระดับต่ำสุดของ แบบแสงกระจายนะครับ ก็จะอยู่แค่ตรงนี้ละเลื่อละเลื่อแค่นี้ มองไม่ค่อยเห็นอะไรเท่าไหร่เนาะตึ๊บ พอเห็นจางๆระดับสูงขึ้นมาอีกหน่อยนึง สูงขึ้นมาอีกหน่อยนึงน่าจะเป็นระดับ medium นะครับ อันนี้กว้างเลยเนาะ แล้วก็ high ครับ กินพื้นที่กว้างมากเลยดู ผมแทบไม่ต้องสาดไฟไปมาเลยส่องถือเฉยๆเนี่ยก็สว่างทั้งหมดแล้วนะครับ แล้วก็double click ก็จะเป็น Max หรือว่า Turbo ของโหมดกระจายกว้างนะครับ ซึ่งแสงโหมดกระจายกว้างเนี่ย ดีเลยนะครับ เนี่ยถือเฉยๆเลยไม่ต้องสาดไฟไปมา แต่มันจะส่องไม่ไกล สุดตรงนู้นนะครับ เราจะเห็นว่ามันเห็นลางๆ แต่มองไม่เห็นรายละเอียดนะครับ นี่ก็เป็นโหมดกว้าง วนอีกทีนึงนะครับ ลองใหม่เนาะ low ปิดก่อนเนาะปิด low medium high แล้วก็ max ที่โหมดกว้าง คราวนี้ลองปรับไปเป็นโหมดพุ่งบ้างนะครับผมสลับมาเป็นโหมดพุ่งบ้างชึบ พอสลับมาจะเห็นได้ชัดเลยว่าแสงจะปรับ pattern ชัดเจนนะครับ นี่คือโหมดพุ่ง แล้วก็ปรับความสว่างได้หลายระดับด้วย อย่างเช่น ต่ำสุด แบบพุ่งก็จะแค่นี้ เห็นเป็นกระจุกแค่นี้เลย ใกล้ๆ สูงขึ้นมาอีกนะครับ ก็ไปไกลขึ้นนะ แต่ว่าแสงก็ไม่ได้สว่างด้านข้างเยอะ แล้วก็ขึ้นมาอีก นะครับ เห็นไหมว่าเป็นกระจุกชัดเลย เห็นวัตถุหรือว่าอะไรที่อยู่ไกลๆออกไปชัด แต่ข้างๆตรงนี้จะเห็นไม่ค่อยชัดนะครับ แล้วก็แรง ยังไม่สุดนะ ก็กด double click ก็จะไป max นะครับส่องไกลกว่า แต่ว่าแสงแวดล้อมจะต่างกัน เดี๋ยวผมจะลองสลับไปโหมด แสงกว้างดูนะ นี่คือแสงพุ่งนะครับ เห็นไหม จะมีhotspot ชัดเลย แสงกว้าง ชึบ ต่างกันเลยนะ pattern ความไกล อันนี้แสงพุ่ง อ่ะ ไปแสงแดงครับ ชึบ แสงแดงก็จะมีโหมดให้เลือกใช้คืออันนี้เป็นโหมดเบา ก็จะใช้เปิดในที่ที่ต้องการส่งสัญญาณนะครับ หรือว่าจะเป็นการอ่านแผนที่หรือว่าไม่รบกวน night vision กดค้างเพื่อเป็นโหมดกระพริบ strobe แบบนี้ แปะไว้ท้ายรถ หรือว่าวิ่งจ็อกกิ้งก็จะเป็นไฟเตือนปั่นจักรยาน Messenger อะไรพวกนี้ นะครับ กด double click ก็จะไป red แบบแรงอ่ะเดี๋ยวลองดูอีกทีนึงนะครับ อันนี้เป็น red แบบเบา ก็จะเบานะครับแบบนี้ไปไม่ไกล red แรงก็กด double click นะครับ ก็จะประมาณนี้กว้างๆ ประมาณนี้ไปดูรีวิวกันต่อครับผม โอเคนะครับสำหรับการชาร์จใช้งานก็เพียงแต่นำสาย USB ที่เราเตรียมไว้นะครับ เสียบกับแหล่งพลังงานไม่ว่าจะเป็น power bank นะครับไฟบ้านอะแดปเตอร์อะไรก็ตาม แล้วก็นำสายเนี่ยเสียบเข้าไปที่บริเวณพอร์ตด้านข้างที่เตรียมไว้นะครับ ตอนที่กำลังชาร์จอยู่จะมีไฟสีแดงกระพริบเตือนที่ปุ่มด้านข้าง ให้เราทราบว่าตอนนี้เครื่องกำลังชาร์จตั้งแต่ 0 จนถึง 95% นะครับ เมื่อแบตเตอรี่สูงกว่า 95%ถึง 100 จะเป็นสีเขียวค้างนะครับ จากนั้นก็สามารถจะถอดออกมาเพื่อใช้งานได้ และส่วนที่น่าสนใจของเจ้าตัวนี้คือ ขณะที่ไฟชาร์จอยู่นะครับ ตัวเครื่องมันเองสามารถจะเปิดใช้งานได้นะครับ แต่จะเป็นความสว่างในระดับที่ไม่สูงนะครับ ก็คือจะมีแค่ low mid นะครับ แค่นี้นะครับ หรือจะเป็นการเลือกโหมดที่เป็นโหมดแสงกระจายก็ได้นะครับ แสงแดง ก็ มี 2 โหมดเหมือนกันนะครับ ส่วนโหมดอื่นๆ อย่างเช่นเทอร์โบอะไรพวกนี้เขาก็จะไม่มีนะครับ ลองดู เนี่ยผมจะลอง เปิดเป็นแสงแดง ประมาณนี้นะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ คราวนี้เราลอง ดูการ control นะครับ user interface ของเขากัน ตัวไฟฉายเนี่ยจะมีระบบ lockout ที่เป็นระบบกดค้างด้วยปุ่มนะครับ ซึ่งตอนนี้ไฟฉายออกจาก lockout แล้วนะ unlock แล้วนะครับ ใช้งานได้แล้ว ผมจะล็อกไฟฉายคือกดปุ่มสวิตช์ข้างค้างจนกว่าไฟจะติดขึ้นมา แล้วค้างต่อไปจนมันดับนะครับ ทันทีที่ไฟดับลง ทุกครั้งที่สัมผัสสวิตช์จะมีไฟสีแดงขึ้น แต่ตัวไฟจะไม่ทำงานอะไรเลยนะครับ เป็นการ lockout นะครับ จะออกจากโหมดนี้ก็คือต้องกดสวิตช์ค้างสักครู่หนึ่งจนกว่าไฟจะติดขึ้นมานะครับ ที่ระดับที่เราเลือกหรือว่าเป็นโหมดที่เราเลือก โดยผมจะลองให้ดูก่อนนะครับว่าเป็นยังไง การเปิดปิดคือ 1 คลิกเพื่อเปิด 1 คลิกเพื่อปิดนะครับ เปิดแล้วต้องการปรับความสว่างเพียงแต่กดสวิตช์ค้าง แล้วไฟก็จะวนไปที่ระดับต่ำกลางสูง แล้ววนกลับมาต่ำอีกนะครับ โหมด Ultra Low ก็มีด้วยการกดค้างสักครู่หนึ่งแล้วไฟก็จะติดขึ้นมา Low Mid High แต่ถ้าข้าม Ultra Low ไปแล้วก็จะไม่มีแล้วนะครับ กรุ๊ปแรกที่จะเลือกใช้งานคือเป็นโหมดไฟต่ำนะครับ ก็คือเป็นโหมดกระจายกว้างใช้งานระยะใกล้ แสงก็จะเป็นแสงที่ค่อนข้างจะกระจายนะครับ ถ้าลองดับไฟให้ดู ซึ่งขณะที่ผมรีวิวตอนนี้เป็นช่วงกลางวัน แต่ผมถ่ายในห้องที่มืดนะครับ ไม่ได้มืดสนิทมากก็แค่ไม่ค่อยมีแสงนะครับ จะสังเกตดูว่าองศาของแสงเนี่ยจะเป็นลักษณะคือกว้างแล้วก็hotspot แทบจะไม่เข้มเท่าไหร่นะครับ จะเป็นกระจายกระจายนวลๆนี่คือแสงระดับต่ำสุดเลย medium high นะครับ เห็นสังเกตได้ชัดเลยนะครับว่ามันจะเป็นองศาที่กว้างแล้วก็ความเข้มตรงกลาง beam ไม่ค่อยเข้มนะ แต่แสงก็จะกระจายเกลี่ยๆแบบนี้นะครับ เหมือนไฟแฟลชมือถือแต่สว่างกว่าเยอะเลยนะครับ low mid high อีกที่หนึ่ง low mid High นะครับ ก็ตามนี้ Turbo ก็ double click นะครับ แต่มันจะ drop ลงมาเพราะว่าแบตมันไม่ได้เยอะนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนค่าลูเมนเท่าไหร่อะไร เดี๋ยวผมค่อยมาทวนให้ฟังอีกที Low Mid High เอาอะไรก็ปล่อยไว้ที่ตรงนั้น ปิดไปเปิดมาใหม่จะจำอยู่ล่าสุดที่ใช้นะครับ จะไม่จำเฉพาะ Turbo กับ Ultra Low จะไม่จำนะครับ Ultra Low ต้องเรียกได้ด้วยการกดสวิตช์ค้างตั้งแต่ต้นจนไฟติดแล้วปล่อยมือ ก็จะประมาณนี้สว่างประมาณไฟแฟลชมือถือ แต่โหมด Mid High แล้วก็ Ultra High หรือว่าโหมด Turbo อะไรพวกนี้ก็ถือว่าแรงมากนะครับ การลัดเข้าเทอร์โบแบบรวดเร็ว ไฟเปิดระดับต่ำหรืออะไรก็ตามกด double click ก็จะไปเทอร์โบเลยนะครับแรงเลย แล้วก็ 3 คลิกได้ไหม กด triple click หรือว่า 3 คลิก ก็จะเข้าสู่โหมด Beacon นะครับ ซึ่งโหมดนี้จะทำการปล่อยแสงออกมาทุกๆ 2-4 วินาทีนะครับ เราจะแวบขึ้นมาทีนึงเหมือนไฟประภาคารแฟลชวาบขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็ใช้ส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือหรือว่าใช้แสดงตำแหน่งนะครับ location beacon ได้นะครับ 3 คลิกนะ อย่าลืมนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะ 1 คลิกเปิด 1 คลิกปิด เปิดแล้วปรับความสว่างกดค้าง มันก็จะวนไปเรื่อยๆ ต่ำกลางสูงแล้ววนกลับมาต่ำอีก double click ไป turbo triple click นะครับ ก็จะไป beacon อันนี้เป็นโหมดแสงกระจายกว้างนะครับ คราวนี้เราลองมาดูตัวไฟสูงบ้างนะครับ ก็เป็นผลักสวิตช์มาตรงที่ขีดตรงกลางตรงนี้นะครับ เปิดออกมาเราจะเห็นว่าแสงเป็นกระจุกมากกว่า อันนี้เป็นแสงกระจาย นี่แสงกระจุก จะสังเกตดูว่า hotspot ของแสงจะเด่นชัดกว่าแบบกระจายนะครับ ซึ่งถ้าผมลองดับไฟให้ดูอีกครั้งหนึ่ง เพื่อนๆก็จะเห็นว่าแสงเขาจะมี hotspot ชัดเลยนะครับ แคบกว่าแล้วก็เป็นกระจุกเห็นไหม low mid high แล้วก็เทอร์โบอันนี้ก็จะส่องไกลขึ้นนะครับ เป็นกระจุกชัดเจนขึ้น 2 คลิกเทอร์โบ 3 คลิก มีอะไรเกิดขึ้นไหมก็เป็น beacon เหมือนกันแต่เป็น beacon แบบแสงพุ่งนะครับ ตรงกลางทำงานข้างล่างตรงนี้ อันนี้ก็เป็นโหมดแสงแคบนะครับ ซึ่งตัวไฟเนี่ยสามารถจะ flick สลับเป็นโหมดพุ่งโหมดกว้างได้เลยตามใจชอบเลยนะครับ ตอนที่ไฟยังเปิดอยู่เลยนะ นี่เป็นโหมดพุ่ง โหมดกว้าง โหมดพุ่ง โหมดกว้าง สลับกันไปได้เลยด้วยการเลื่อนสวิตช์สุดท้ายเป็นโหมด red light นะครับ ผลักสวิตช์มาทางด้านหลังสุดนะครับ โหมด red light จะมีการใช้งานทั้งหมดคือมีต่ำมีสูงแล้วมีกระพริบนะครับ ซึ่ง 1 คลิกเพื่อเปิด 1 คลิกเพื่อปิดนะครับ เปิดและปรับความสว่างก็กดค้างนะครับ มันจะเป็นโหมดกระพริบถี่เลย 1 ครึ่งวินาทีกระพริบทีหนึ่งนะครับ ใช้ปั่นจักรยานติดเอวตอนไปวิ่งตอนเช้าหรือว่าแสดงตำแหน่งเตือนนะครับ เวลารถเสียก็แปะไว้ท้ายรถนะครับ เครื่องยนต์ไม่ติดไฟดับอะไรเงี้ยก็แปะไว้ท้ายรถแบบนี้หรือบนหลังคาเราก็ได้ก็จะเป็นแสง red light กระพริบเตือนนะครับ คลิก 1 ครั้งเปิด คลิก 1 ครั้งปิดนะครับ แต่เปิดโหมดอะไรอย่างเช่นผมเปิดโหมด red กระพริบ blink แบบนี้มันก็ยังอยู่ red กระพริบ blink นะครับ แต่ถ้าเกิดผมเปิด red นิ่งก็จะเป็น low การเข้าโหมด Turbo หรือโหมด Max ของ Red คือ Double Click 1 2 ก็จะเป็น Red นะครับ แสงสีแดงค่อนข้างเข้มเลย ซึ่งแสงสีแดงก็จะมีประโยชน์ในการเตือนภัย แสดงตำแหน่งนะครับ แล้วก็มันจะไม่ค่อยดึงดูดแมลงด้วยนะ จากที่ผมลองทดลองใช้งานดูนะครับ เพราะว่าแสงสีแดงเนี่ยเขาเป็นแสงที่ แมลงไม่ค่อยรบกวนนะครับ ประกอบกับ ตัวอุปกรณ์ถ่ายภาพและวิดีโอบางอย่างเนี่ยเขาจะมีความไวแสงสีอื่นๆนะครับ แต่แสงสีแดงเป็น low signature light นะครับ ถ้าต่ำกว่าแดงก็เป็นอินฟราเรดเราจะมองไม่เห็นแล้วนะครับ นี่ก็เป็นวิธี setup คร่าวๆแล้วกันของการใช้งานนะครับ แบตเตอรี่ความจุภายในอยู่ที่ 580 มิลลิแอมป์อนะครับ เป็นแบบ Recharge Built-in เลย แล้วก็ เป็นแรงดัน 3.7 โวลต์นะครับ อัตราการจ่ายกระแสอยู่ที่ 2.146 วัตต์ต่อชั่วโมง ระยะแสงที่ส่องไกลสุดเมื่อใช้โหมดพุ่งนะครับอยู่ที่ 120 เมตร ค่าแคนเดล่าสูงสุดอยู่ที่ 3,600 แคนเดล่า กันน้ำและฝุ่นอยู่ที่ IPX6 นะครับ กันกระแทกที่ 1.5 เมตร น้ำหนัก 53 กรัม หรือว่า 1.76 ออนซ์นะครับ ถ้าดูรีวิวนี้แล้วชอบกันอยากจะซื้อกันก็ตามไปใน Link ได้เลยนะครับสำหรับราคาอะไรผมก็น่าจะแจ้งไว้ใต้คลิปเป็นตัวเลขแล้ว แล้วก็ต้นคลิปผมบอกไปแล้วว่า ตัวนี้ราคาเต็มมันพันกว่าบาทนะครับ ลดเหลือ พันนิดๆนะครับ ราคาเต็ม 1,360 บาท ลด 20%เหลือ 1,088 บาทนะครับ ลดไป 270 กว่าบาทเลยนะ นี่ก็คือ Oclip Ultra ไหมไม่ใช่ Oclip Pro นะครับ Ancient Script นะครับ เป็นสีน้ำตาลสวยๆเลยในโปรโมชั่นกรกฎาคมนี้นะครับ ก็ชอบก็ตามไปดูแล้วกันใน Link นะครับข้างใต้แล้วก็สะสมกันก็ขอให้ได้ขอให้โดนกันนะครับผมเองก็เป็นคนที่ชื่นชอบใช้เจ้าตัวนี้มากเลยนะครับอ่ะท้ายคลิปมาเสริมกันนะครับ ก่อนหน้านี้ Oclip Pro ออกสี Dragon มานะครับ สีดำอันนี้ของปีที่แล้ว แล้วก็มี Red Serpent นะครับ ปีงู Lucky Snake อะไร อันนั้นอยู่อีกคลิปหนึ่งนะครับ ถ้าไม่ลืม อันนี้เป็นเขียว แล้วก็มีสีดำสีอะไรอย่างเงี้ยนะ มันออกมาอีกหลายสี สีส้มสีอะไรเงี้ยนะครับ ผมก็จะมีประมาณนี้มาให้ดู แล้วก็จะมี Ultra Ultra ก็จะเป็นวัสดุ OAL นะครับ เปลี่ยนจาก Red Light เป็น UV แทนนะครับเราเครื่องก็จะเป็นเหลี่ยมขึ้น แต่โดยทั่วไปก็คล้ายๆกัน นี่รีวิวไปแล้ว แล้วก็จะมี Oclip เฉยๆ ซึ่งเหมือน Oclip จะเลิกผลิตแล้วนะครับ อันนี้ผมมีตัว Trial กับตัวขายจริงด้วยนะ มีแสงแดงแต่ว่าเป็นจุกยางแล้วก็สวิตช์ปิดเปิดก็มีแบบนี้แบบเดียวปรับแสงไม่ได้นะครับ ตัว Ultra กับตัว Pro เนี่ยเขาจะมี โหมดปรับแสงแบบนี้ได้ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมี accessory อีกอันหนึงที่น่าสนใจค่อยมารีวิวแยกเป็นอีกคลิปหนึ่งเลยแล้วกันนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมแล้วเจอกันใหม่episode หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบายนะครับ hebi raiden out.